สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็มานั่งไปไหนไม่ได้ค่ะ ฝนตกค่ะ ฮันนี่ก็มานั่งมองฝนนะคะ นั่งมองสายฝนที่เย็นสบายในตอนบ่ายๆนี้นะคะเนี่ยดูสิ สงสัยจังเลยนะคะ อยากออกไปอาบน้ำฝนเปล่าคะเนี่ยนั่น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 ด้วยความซนด้วยความอยากรู้อยากเห็นนะคะ ดูสิ นั่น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  ดูความซนนะคะ ดูความดื้อนะ นี่ขนาดปิดหน้าต่างปิดกระจกนะคะเนี่ย นั่นไง อือหือ อะไรคะ เห็นไหมคะ ไม่ยอมนิ่งเลยนะคะ ไม่มีวันจะนิ่งได้นะคะ เด็กคนนี้นะ เอาเอาเอานั่น สงสัยแม่แอบถ่ายเนี่ยหยังอีแม่จะแอบถ่ายทำไมนะคะ ไม่ได้แอบถ่ายนะคะ แม่ไม่ได้แอบถ่ายนะ ตั้งใจถ่ายเลยแหละ เห็นไหมคะเนี่ย ด้วยความซนนะคะ สงสัยจะง่วงนะคะ น้องง่วงนะเนี่ย ดูจากอาการละ เดี๋ยวพาน้องไปนอนนะคะทุกคน